สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ของทวีคนเดิมสู่ขู่ทุกคนครับพี่น้องนะครับขอแจ้งข่าวให้พี่น้อง FC ได้รับรู้รับฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับข่าวบอดีพี่น้องนะครับ ข่าวร้ายนะครับข่าวบอดีเด้อพี่น้องนะครับ คือปู่เจริญนะครับ ข่าวของปู่เจริญนะครับปู่เจริญ นะครับปู่เจริญเพิ่นได้ นะครับเสียชีวิตลง นะครับตั้งแต่เวลานะครับ5 ทุ่มนะครับถึง5 ทุ่มครึ่งไปพี่น้องนะครับเมื่อคืนนี้นะครับช่วงเวลา5 ทุ่มครึ่งนะครับทางอาจารย์แดงกับทางอาจารย์เสถียรเพิ่นโทรมาบอกพี่น้องนะครับเลยมาแจ้งข่าวสู่พี่น้อง FC ได้ยินได้ฟังนำกันพี่น้องเนาะ สำหรับปู่เจริญนะครับเพิ่นกับป่วย นะครับเป็นเส้นเลือดตีบในสมองพี่น้องตั้งแต่วันที่9นะครับที่9ที่10นะครับที่เพิ่นล้มลงนะครับเนาะ ผมก็จำ บ่ได้ดีปานใดพี่น้องอาจจะเป็นวันที่9หรือที่10นี่แหละที่ผมมาทำคลิปเพิ่นพี่น้อง นะครับแต่ว่าที่ผมมาบ้านย่าขาวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เมื่อนั้นนะครับก่อนเพิ่นสิล้มนะครับก็ได้โทรคุยกันกับปู่เจริญ นะครับครั้งสุดท้ายนะครับคุยกันครั้งสุดท้ายนะครับว่า นะครับทวีคนเดิมมาเด้อว่าซั่นนะครับ ปู่เจริญบอกนะครับเพิ่นโทรมาหาผมได้ตัวเลขแนวทางเราเด้อซั่นมาเด้อซั่นว่าจะมามื้อใดจะมาตอนใดว่าซั่นเพิ่นโทรมาถามพี่น้อง นะครับก็เลยว่ามื้ออื่นเช้าจะไปเด้อปู่เด้อมื้ออื่นเช้าจะเดินทางไปแต่เช้า เลยบอกเพิ่นไว้พี่น้องนะครับบอกเพิ่นไว้เรียบร้อย นะครับบัดนี้ พอจะวางสายกันแล้วนะครับเพิ่นกะ ล่มนะครับเส้นเลือดตีบในสมองได้ส่งตัวไปโรงพยาบาลศูนย์ตั้งแต่มื้อวันที่9พี่น้องนะครับตั้งแต่วันที่9จนฮอดวันที่18ตอน5 ทุ่มนะครับเพิ่นก็ได้ เสียชีวิตลงนะครับผมก็เลยไม่แจ้งข่าว ให้พี่น้อง FC ทางช่อง นะครับทวีคนเดิมได้รับฟัง ได้รู้ได้ฟังนำกันพี่น้องเนาะ สำหรับปู่เจริญนั่นนะครับเพิ่นให้แนวทาง นะครับเพิ่นเป็นอาจารย์คำนวณหวยนะครับเป็นอาจารย์ให้แนวทางตัวเลขนะครับกับทวีคนเดิมมา หลายต่อหลายงวดพี่น้องนะครับตั้งแต่ผู้ติดตามยังบ่ทันฮอดหลักหมื่นพี่น้อง นะครับผู้ติดตามยังบ่ทันฮอดหลักหมื่นสำหรับปู่เจริญนะครับเนาะ เพิ่นให้แนวทางมานะครับมีเข่ามีถูกมีหลุดแน่นะครับครั้งแรกๆเพิ่นก็เข่าดีดีพี่น้องถูกเทียละหลายแสนพี่น้องนะครับถือเบิดบ้านเบิดซองนะครับเพิ่นก็ดังก่อนอาจารย์แดงนะครับดังก่อนทุกๆอาจารย์ละพี่น้องนะครับสำหรับปู่เจริญนะครับเพราะว่าเอาช่องทางเพิ่นมาลงนะครับเพิ่นกะเอาของเพิ่นไปลงทางอุดรน้ำพี่น้องนะครับทางช่องทางใหญ่ๆทาง YouTube นะครับสำหรับเลขของปู่เจริญนะครับเนาะ เอาแจ้งข่าวให้พี่ให้น้อง FC ทั้งช่อง ได้รับฟังกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเอารับปู่เจริญได้เสียชีวิตลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ให้เลข FC สุขุทุกคนละพี่น้องนะครับ ผู้ที่เพิ่นให้เลข FC สุขุทุกคนละพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นให้เลขของ FC นะครับของทวีคนเดิมสุขุทุกคนละเพิ่นได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับโอ้ยเนาะผมได้ยินข่าวนี่ นะครับได้ยินข่าวนี่เราผมก็ เมื่อยนะครับ เมื่อยหัวใจพี่น้องนะครับได้ยินแต่มือแรกก็เมื่อยพอแห้งแล้วมื้อนี้ยินข่าวบ่ดีนะครับว่าเพิ่นเสียชีวิตลงแล้วก็ห้างคักพี่น้องนะครับอาจารย์ตะเทียนมันโทรมาบอกตั้งแต่เมื่อเช้าเมื่อคืนนี่พี่น้องนะครับอาจารย์แดงมันก็โทรมาบอกว่าปู่เจริญบ่ไหวแล้วเด้อสันว่า นะครับผมกำลังเดินทางไปที่บ้าน ปู่เจริญอยู่พี่น้องนะครับกำลังเดินทางไปบ้านปู่เจริญอยู่นะครับจะไปถ่ายทำบรรยากาศอยู่ที่บ้านปู่เจริญ นะครับ ที่หญ้าขาวแหละพี่น้องนะครับบ้านงานนะครับเป็นจังใดที่ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งทำกัน นะครับฝากถึงพี่น้อง FC สายบุญสุขุทุกคนเด้อนะครับสายบุญสุขุทุกคนนะครับผู้อยากเฮ็ดบุญนะครับ ผู้อยากซอยค่าสวดอธิรกอธิธรรมนะครับนำ ให้ปู่เจริญนะครับ ในคืนนี้นะครับเพิ่นจะทรงสการมือวันที่21วันพุธเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่น้อง FC สายบุญสุขุทุกคนนะครับผู้อยากร่วมเฮ็ดบุญนำทวีคนเดิมนะครับพี่น้องทักมาหาผมได้เด้อพี่น้องนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็080181850627นะครับ0801850627พี่น้องนะครับถ้าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน นะครับนำทวีคนเดิมนะครับ ผมก็จะไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำยาขาวอยู่นะครับพ่อ เป็นกำลังแรงใจให้กันพี่น้องนะครับกำลังเดินทางไปนะครับฝากถึงพี่น้อง FC สายบุญนำกันพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำผมก็ โทรมาได้ทักมาได้เด้อพี่น้องนะครับสำหรับเลข ปู่เจริญนะครับเพิ่นให้ครั้งล่าสุดก็คือนะครับ619 619พี่น้อง นะครับก่อนเพิ่นที่ลมหาย จะเสียชีวิตลงไปพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ สำหรับปู่เจริญก็อยู่บ้านหนองแวงสักหลักเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหนองแวงสักหลักตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องนะครับอายุปู่เจริญ75ปีพี่น้อง75ปีนะครับพี่น้อง FC สายบุญสุขุทุกคนนะครับเนาะอยากเฮ็ดบุญนำหลวง นำ ทวีคนเดิมนะครับผมจะไปร่วมทำบุญนะครับ ร่วม ทำบุญกับย่าขาวนะครับย่าขาวนั่นคือเป็นแฟนนะครับเป็นภรรยาของปู่เจริญเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นอยู่นำกันสองเฒ่าพี่น้องนะครับอยู่กันสองเฒ่านะครับปู่เจริญล้มหายตายนี่จากไปแล้วก็ย่าขาวอยู่ผู้เดียวพี่น้องนะครับฝากพี่น้อง FC สุขุทุกคนนะครับ เห็นอกเห็นใจกันพี่น้องฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องนะครับผมกับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง FC สายบุญสุขุทุกคนนะครับถ้าเพื่ออยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน นะครับอยากซอยนะครับเฮ็ดบุญนำ ผู้พลมหายตายจากไปนะครับคือปู่เจริญนะครับพี่ให้แนวทางทั้งช่องทวีคนเดิมนะครับจะให้ตัวเลข เอามาลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันล่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งกันแลกกันฮักกันแพงกันพี่น้องตอนมีชีวิตอยู่เฮ็ดบุญไว้พี่น้องเนาะเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายดีเบิดพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน นะครับพี่น้องก็แจ้งมาบอกผมนั้นพี่น้องเด้อนะครับแจ้งมาบอกทวีคนเดิมนำแน่นะครับผมจะขึ้นหมายเลขบัญชีให้นะครับจากเล็กจากน้อยขึ้นบ่โดนเด้อพี่น้องเด้อขึ้นโดนเดี๋ยวมันสิถูกบอกช่องพี่น้องเนาะให้พี่น้องไปรีเบิ่งเอาแล้วก็พี่น้องเฝ้าแคปหน้าจอเบิ่งเอาพี่น้องนะครับพร้อมกับเบอร์โทรทวีคนเดิมนะครับพร้อมกับตัวเลขนะครับอายุของปู่เจริญแล้วกับตัวเลขที่เพิ่นให้ไว้ก่อนเพิ่นจะเสียชีวิตลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องสู้คู่ทุกคนหักกันแพงกันพี่น้องอยากทำบุญร่วมบุญนะครับนำทวีคนเดิมที่จะเอาไปมอบให้ย่าขาวนะครับให้ร่วมเพิ่นสวดอภิธรรมในคืนนี้นะครับสำหรับงานศพของปู่เจริญพี่น้องก็ขอเรียนเชิญนะครับสู้คู่ทุกคนนะครับยินดีเด้อพี่น้องนะครับเนาะ ครับพี่น้องนะครับพี่น้อง FC สุขุทุกคนเด้อนะครับสายบุญถ้าอยากเฮ็ด บุญนำ ทวีคนเดิมนะครับ ค่าสวดอภิธรรมหรือว่าอยากจะซอยนะครับยาขาวนะครับเพิ่นก็อยู่สองเท่านะครับเพิ่นก็อยู่กันน้ำกันสองเท่าพี่น้องเนาะ ปู่เจริญกับลมหายตายจากนะครับสิ้นลมไปตั้งแต่วันที่18คือเมื่อคืนนี้พี่น้อง นะครับตอนนี้ร่างไร้วิญญาณเพิ่นก็อยู่ที่บ้านพี่น้องเนาะเอามาไว้บ้านหนองแวงสักหลักแล้วพี่น้องนะครับทวีคนเดิมกำลังจะเดินทางไป นะครับเลยประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้อง FC สายบุญสุขุทุกคนเด้อนะครับผู้อยากเฮ็ดบุญนำทวีคนเดิมนะครับอยากซอยนะครับใคร เฮ็ดบุญนำปู่เจริญ นะครับปู่เจริญกะ75 ปีพี่น้องนะครับ75 ปีเด้ออายุเพิ่นพี่น้อง นะครับ เอาลืมเขียน75 ปีนะครับพี่น้องเนาะปู่เจริญเสียชีวิตลงแล้วพี่น้องนะครับเลขปู่เจริญ นะครับ ให้ก่อนเสียชีวิตเด้อพี่น้องเด้อปู่เจริญนะครับก่อนเสียชีวิตเพิ่นให้เลขมา1 619 619แล้วก็1996ให้พี่น้องกลับเอาพี่น้องนะครับ61นะครับ69แล้วก็19แล้วก็69พี่น้อง สำหรับแนวทางของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก่อนเพิ่นสิเสียชีวิตนะครับ เพิ่นก็ได้คุยกับทวีคนเดิมนะครับ ช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับเนาะ ฝากพี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อนะครับเนาะ ผู้สายบุญสู่คู่ทุกคนล่ะพี่น้องนะครับ อยากจะร่วมบุญ อยากจะทำบุญร่วมกับทวีคนเดิมนะครับ ซอยค่าสวดอภิธรรมงานศพปู่เจริญในค่ำคืนนี้หรือว่ามื้ออื่นนะครับ เพิ่นสิส่งสการมื้อวันที่ 21 หรือว่าวันพุธเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตรงกับมื้อผมไปโรงพยาบาลพอดีพี่น้อง เพราะว่าหมอนัดโรงพยาบาลศูนย์วันที่ 21 โอ้ย มายากหลายจะนอกบ้านนี่พี่น้องนะครับ พี่น้องอยากซอยนะครับ ส่งมานะครับ ทางหมายเลขบัญชีทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ หมายเลขบัญชีทวีสอนคำดีพี่น้อง 020162452 173 พี่น้อง ธ.ก.ส. เด้อพี่น้องเด้อ ธนาคาร ธ.ก.ส. ทวีสอนคำดี หมายเลขบัญชี 020162452 173 เด้อพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้ แล้วก็รีเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ จอโดนบ่ได้นะครับ เดี๋ยวจะถูกบล็อกช่องพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่ทุกคนนะครับ สายบุญเด้อนะครับ อยากเฮ็ดบุญนะครับ อยากซอยนะครับ ย่าขาว ซอยค่าสวดอภิธรรมนะครับ ของงานศพปู่เจริญนะครับ พี่น้องกะทักมา หรือว่าโอนมาทางหมายเลขบัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. นะครับ ทวีสอนคำดีพี่น้องนะครับ 020162452 173 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องส่งมาแล้วพี่น้องกะทักมาบอกผมนำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอา ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ สู่คู่ทุกคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ในข่าวสารของปู่เจริญนะครับ ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวของปู่เจริญหลายๆ เด้อนะครับ เสียใจนำย่าขาวหลายๆ นะครับ ที่ได้ขาดเสาหลักไปนะครับ ขาดปู่เจริญไปนะครับเนาะ เอา บัดนี้พี่น้องนะครับ เฮาก็ขาดปู่เจริญไปแล้วนะครับ บัดนี้ก็สิติดตามนำย่าขาวคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ เอา บัดนี้พี่น้องนะครับ หวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจเด้อนะครับ ถ้าผู้อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซอยย่าขาวนะครับ ค่าสวดอภิธรรมในค่ำคืนนี้หรือมื้ออื่นนะครับ พี่น้องส่งมาทางหมายเลขบัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. ของทวีสอนคำดีได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากพี่ฝากน้องสายบุญสู่คู่สู่คนนะครับ ฮักกันแพงกันดูแลกันเบิ่งกันพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันพี่น้องเนาะ เอา สำหรับผมทวีคนเดิมขอแจ้งข่าวของปู่เจริญนะครับ คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้พ้อกับผมในคลิปที่บ้านปู่เจริญบรรยากาศนะครับ งานศพหรือว่างานเสียชีวิตของปู่เจริญเป็นจั่งใด พี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนพี่น้อง สวัสดีครับ